สวัสดีค่ะ แฟนๆ ข่าวสารและวัฒนธรรมอีสานทั่วไทยและทั่วโลก ยินดีต้อนรับเข้าสู่ มาร์คหมอลำนิว กับสาวไอ ผู้ไม่เคยปล่อยให้คุณพลาดทุกข่าวร้อนแรง วันนี้ค่ะ เตรียมตัวให้พร้อม เพราะสาวไอกำลังจะพาคุณไป เปิดโผจัดอันดับค่าจ้างหมอลำวงใหญ่ ประจำปี 2667 ถึง 2668 ที่ทั้งม่วน ทั้งมัน และรับรองว่าคุณจะต้องว้าวตั้งแต่วินาทีแรก เคยสงสัยกันบ้างไหมคะ ว่าทำไมค่าจ้างหมอลำบางคณะถึงสูงลิ่วขนาดนี้ วันนี้สาวไอจะพาไปดูเบื้องหลังทั้งหมด ตั้งแต่ชื่อเสียง ความนิยม ขนาดคณะ ทีมงาน โปรดักชั่นสุดอลังการ ศิลปินแม่เหล็ก ไปจนถึงค่าเดินทางและช่วงเทศกาล และตอนนี้ค่ะ ถึงเวลาที่ทุกคนรอคอยแล้ว มาดูกันค่ะ 10 อันดับคณะหมอลำค่าตัวแพงที่สุดของปีนี้ อันดับที่ 10 คณะหมอลำ อีสานนครศิลป์ ค่าจ้างเริ่มต้น 300,000 ถึง 380,000 บาท คณะนี้โดดเด่นด้วยการแสดงเข้าถึงผู้ชม และมีคิวงานแน่นตลอดปี อันดับที่ 9 คณะหมอลำ เสียงวิหค ของ นก พงศกร ค่าจ้าง 320,000 ถึง 350,000 บาท แม้จะเป็นคณะใหม่ แต่โปรดักชั่นจัดเต็มจนแฟนๆ จับตามองอย่างรวดเร็ว อันดับที่ 8 คณะหมอลำ คำผุนร่วมมิตร ค่าจ้าง 280,000 ถึง 350,000 บาท การแสดงเป็นเอกลักษณ์ และมีแฟนคลับเหนียวแน่นตลอดมา อันดับที่ 7 ศิลปินภูไท ค่าจ้าง 320,000 ถึง 350,000 บาท ขึ้นชื่อเรื่องความสนุกสนาน และเวทีสุดมัน อันดับที่ 6 รัตนศิลป์อินตาไทยราษฎร์ ค่าจ้าง 330,000 ถึง 340,000 บาท เวทีอลังการ ดนตรีสนุก และแฟนคลับเหนียวแน่นทั่วประเทศ อันดับที่ 5 ประถมบันเทิงศิลป์ ค่าจ้าง 320,000 ถึง 350,000 บาท และถ้ามี บิว จิตรชริยา ร่วมแสดง เพิ่มอีก 50,000 บาท อันดับที่ 4 ใจเกินร้อย ของ บอย ศิริชัย ค่าจ้าง 280,000 ถึง 360,000 บาท และถ้ามี แอน อรดี ร่วมทีม เพิ่มอีก 100,000 บาท 3 อันดับสุดท้าย มหาอำนาจหมอลำไทย มาถึงแล้วค่ะ อันดับที่ 3 ระเบียบวาทะศิลป์ ค่าจ้าง 280,000 ถึง 360,000 บาท บางงานพิเศษ ทะลุ 600,000 บาท อลังการระดับคอนเสิร์ตใหญ่ อันดับที่ 2 เสียงอีสาน ของ แม่นกน้อย อุไรพร ค่าจ้าง 320,000 ถึง 400,000 บาท ตำนานหมอลำผู้สร้างความสุขให้แฟนๆ มานานหลายทศวรรษ อันดับที่ 1 สาวน้อยเพชรบ้านแพง ค่าจ้าง 350,000 ถึง 380,000 บาท นำโดยดาวเด่น อุ๋งอิ๋ง เพชรบ้านแพง คณะกระแสแรงที่สุดของยุคนี้ ขึ้นแท่นราชาแห่งความม่วนตัวจริง ทั้งหมดนี้คือภาพรวมค่าจ้างหมอลำปี 2667 ถึง 2668 ที่สะท้อนทั้งเศรษฐกิจ ศิลปะ และวัฒนธรรมอีสานที่ยิ่งใหญ่ค่ะ อย่าลืมกดไลค์ แชร์ และติดตาม มักหมอลำนิว เพื่อไม่พลาดทุกเรื่องราวเด็ดๆ จากสาวไอ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ
หวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์ต่อ FC แฟนคลับแฟนหมอลำมากๆนะคะ บอกเลยว่าทุกวงหมอลำนะคะ ทีเด็ดเนี่ยเด็ดทุกวงเลยจริงๆ เพราะแต่ละวงนะคะมีตัวชูวงที่แตกต่างกันออกไป ใครชอบแนวไหน ชอบแบบไหน ชอบวงไหนก็สามารถแพลนได้เลย เจ้าภาพ FC แฟนคลับท่านไหนที่ชื่นชอบวงไหนก็เนี่ยแหละค่ะ เป็นการแพลนได้ว่าเราอยากได้วงไหนมาช่วยงานนะคะ และงบประมาณเท่าไหร่ เราจะสามารถจัดแจงได้ตามที่เราชื่นชอบได้เลยนะคะ ฝาก FC แฟนคลับกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามช่องมักหมอลำไว้ด้วยนะ แอดมินจะนำข่าวสารดีๆในวงการหมอลำนะคะ มาฝาก FC แฟนคลับพ่อๆแม่ๆใหม่ในคลิปหน้า เจอกันใหม่ในคลิปหน้านะคะ สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ